ลำไยมือหนึ่ง เพลี้ยไฟ แมลงศัตรูที่พบได้บ่อยในช่วงลำไยออกดอกคือเพลี้ยไฟ ส่วนใหญ่จะพบเพลี้ยไฟระบาดรุนแรงในฤดูร้อน หรือสภาพอากาศแห้งแล้งฝนทิ้งช่วง โดยเฉพาะในเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม แต่โดยทั่วไปแล้วสามารถพบเพลี้ยไฟตลอดปี ในระยะแตกใบอ่อน เพลี้ยไฟเข้าทำลายโดยดูดน้ำเลี้ยงจากช่อใบอ่อนทำให้ใบช้ำ ขอบใบและเส้นกลางใบเป็นสีน้ำตาลไหม้ ใบบางส่วนแห้งและร่วงไป ในระยะดอกเพลี้ยไฟดูดกินน้ำเลี้ยงของก้านช่อและอ่องเรนู ในดอกตัวผู้ทำให้ดอกแห้งและร่วงก่อนกำหนด ในดอกเพศเมียทำให้กลีบดอกและส่วนของรังไข่ช้ำเป็นแผลสีน้ำตาลทำให้ดอกเหี่ยวแห้งและร่วงโรย และเพลี้ยไฟมักจะหลบซ่อนตามซอกกลีบดอก แต่เรามีวิธีการตรวจดูปริมาณเพลี้ยไฟบนดอกได้ โดยการเคาะช่อดอกเบาๆ ลงบนกระดาษสีขาว เพลี้ยไฟจะร่วงหล่นลงบนกระดาษ เพลี้ยไฟเป็นแมลงปากดูดขนาดเล็ก มีลำตัวสีน้ำตาลอ่อนหรือสีดำ เพลี้ยไฟมีขนาดประมาณ 0.8 มิลลิเมตร มีสีเหลืองอ่อนจนถึงสีส้มอ่อนๆ เป็นชนิดที่พบมากที่สุดในระยะช่อดอกสะเดาและระยะดอกบาน วิธีการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ ควรฉีดพ่นสารเคมีในระยะช่อดอกตูมหรือช่อดอกสะเดา เพราะสารเคมีมีพิษต่อผึ้งและแมลงผสมเกสรอื่นๆ โดยใช้ 1. ไดเมทโทเอต 40% EC อัตรา 40 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตร 2. ไซฮาโลทรินแอล 2.5% EC อัตรา 20 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตร 3. คาร์โบซัลแฟน 50% EC อัตรา 80 มิลลิลิตร ต่อน้ำ 20 ลิตร